ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนาๆนักตกปลาทุกท่านนะครับผมสวัสดีปีใหม่สวัสดีปีหกสี่ครับผมก็วันนี้เจอผมอีกแล้วนะสารเบ็ดซิ่งนะครับผมก็วันนี้พามาตกปลากระสูบประตูน้ำนะครับ ก็สังเกตเห็นว่าจะมีลูกปลา เอ่อปลากระสูบเนี่ยมาไล่กัดลูกปลาอยู่บ่อยๆนะครับผมก็เลยจะมาลองดูครับ โอเคครับเดี๋ยวไปติดตามชมกันครับว่าจะมีผลงานหรือเปล่านะครับ ก็เหยื่อก็จะใช้เป็นดำลึกนะครับ เพราะตลิ่งมันค่อนข้างสูงครับผม ตอนเย็นๆเนี่ย ลูกปลาขึ้นกัดเยอะเลยนะครับตรงนี้ เฮ้ย มีปลาทับทิมด้วย ปลาทับทิมตัวใหญ่เลยครับ แต่มันหลุดกระชังเข้ามา เอา เออ เหยื่อแกะกล่องมาใหม่เบ็ดเดิมๆเลยนะครับ เบรกหวานหน่อย โอ้ ครับตอนนี้ก็ย้ายมาที่ฝายนะครับผม แล้วก็เจอสภาพหมายแบบนี้ครับผม อ่า น้ำเต็มฝายเลย จากที่น้ำแห้งนะครับผมรู้สึกว่าเขื่อนเขาจะปล่อยน้ำมานะครับผม เย็นนี้มีลุ้นแน่นอนครับเดี๋ยวติดตามชมกันต่อครับผมขึ้นมาเยอะเลยครับผม บรรยากาศนี่เหมือนตอนฤดูน้ำหลากเลยนะครับ ผมมาประเดิมร่องนี้เลย จะมีตัวขึ้นมาหรือเปล่าล่ะครับ ลองดู อุ้ยโดนเลยครับผม บอกแล้วร่องนี้มันเด็ดครับผม โดนครับผม น้ำมาปลาก็มาด้วยครับ อืม สวัสดีปีใหม่ ปลาช่อนน้อย โอเคนะครับผม ตามมากัดระยะประชิดเลย ใส่แวนๆครับ โอเคครับผมสุดยอดครับเดี๋ยวปล่อยเข้าไปครับผม ปล่อยข้างบนนะ หาทางลงไปเองก่อนเดี๋ยวจะพาพวกหนีซะ โอเคครับดูต่อเลย ครับผมรู้สึกว่าร่องนู้นจะเงียบนะครับผม ต้องเดินข้ามมาร่องใหญ่ครับโอ้โหนี่นะครับน้ำท่วมสันฝายเลยนะครับผม เขาน่าจะปล่อยน้ำมาเมื่อเช้านี่นะ จากเขื่อนภูมิพลนะครับผม เดี๋ยวรอไปดูข้างล่างเลยดีกว่าครับ ผิดคาดครับนะนะ น้ำมาอย่างนี้คิดว่าปลาจะกัดดีคิดว่าปลาจะเข้านะครับ เงียบเป็นเป่าซากเลย โอเคครับนะนะก็วันนี้ กลายเป็นว่าผิดคาดอย่างแรงครับ คิดว่าน้ำมาเนี่ยปลาก็จะมาด้วยนะครับผมกลายเป็นว่าปลาไม่เข้าครับ ก็ น่าจะเป็นเพราะภาพน้ำมันเปลี่ยนนะครับแล้วก็อากาศก็เย็นด้วยช่วงนี้ครับผม ก็อาจจะมีส่วนนะครับ ก็เลยทำให้ปลาไม่เข้ามาใต้ฝายนะครับ เนี่ยน้ำมาเพียบเลยครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผมคลิปหน้าว่ากันใหม่ครับโอเคครับผม